มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
สวัสดีครับพบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาลองทดสอบนั่งผู้นั่งตอน 2 แล้วก็ตอน 3 ใน Hyundai Santa Fe ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการทดลองนั่งนะครับ ทั้งตอน 2 ตอน 3 ไปแล้วล่ะและได้ทำโพสต์ลงไปแล้วนะครับ ว่ามันสะดวกสบายขนาดไหน เพราะว่าเที่ยวนั้นเนี่ยได้ลองนั่งสักประมาณ 100ประมาณ 200 กิโลนะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะก็ได้รู้feeling แล้วก็ ค่อนข้างชมว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่นั่งสบายมากๆนะครับ ก็วันนี้มีพี่สินมาขับให้เรานะครับ แล้วก็เราจะมาพูดถึงลักษณะการใช้งาน แล้วก็ รายละเอียดของผู้นั่งแต่ละแถวกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากแถวที่ 2 ก่อนแถวที่2เนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็นแบบ captain seat นะครับ ที่เขามีตัวนี้ครับนี่ที่พักแขน ที่จะเป็นการเป็นสลักอะครับตามสไตล์ของฮุนไดเขาจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงแก๊ก เห็นนะเห็นนะ มันก็จะเป็นกิมมิคครับ ปรับตามแก๊กก็คือมันจะเป็น pattern จังหวะนั้นๆ เห็นไหมแบบนี้นะครับ ยกสุดก็ขึ้นลงได้แบบนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะปรับตามสรีระที่เรานั่งด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็นเบาะ captain seat แบบนี้ เขามี key function ให้ครับ โดยตัวรางสไลด์สำหรับ One Touch นะครับในการขึ้นแล้วก็ลงของผู้นั่งตอน 3 เนี่ยทำง่ายๆเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น จะอยู่บน ข้างหลังเบาะตรงนี้นะครับผม ซึ่งถ้าสมมติว่า รถกำลังขับเคลื่อนมาอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ได้อยู่เกียร์ N หรือว่าไม่ได้อยู่เกียร์ P เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ปุ่มนั้นได้นะครับ เพราะว่า อาจจะด้วยเรื่องความปลอดภัยนั่นเองครับ แต่เราก็สามารถเลื่อนซ้ายถอยหลังโดยการกำตรงนี้ครับเขาจะมีสลักข้างด้านล่างเรากำแล้วก็เห็นปะ รางคือลื่นมาก ลื่นแล้วก็แบบไหลได้เร็วแบบนี้ครับ ก็เหมือนกับการที่เราขึ้นและลงรถนั่นเองครับนี่เห็นไหม เนี่ยและราง smooth มากเลยนะ แล้วก็ นอกจากนี้ครับตัวเบาะเนี่ยเขายังเป็นการปรับเอนแบบไฟฟ้านะครับที่ ได้ ระบบปุ่มเขาเรียกว่า Relax นะก็คือมันจะเป็นปุ่มแบนๆสี่เหลี่ยมครับ เป็นปุ่มปลดล็อกก่อน แล้วก็ กดปลดล็อกหนึ่งทีแล้วก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ มันจะเป็นการนี่เห็นไหม ปรับเอนให้ของเบาะผู้โดยสารตอน 2 เนี่ย เอนลงถึง 39 องศานะครับผมแล้วก็ตัวรองต้นขาเนี่ยจะปรับขึ้นมาประมาณ 7 องศา ถ้าสมมติว่าเรากดและตรงที่รองต้นขามันไม่ปรับขึ้นมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆใช้ปุ่ม ที่เดิมครับ ในการปรับขึ้นลงของตัว เบาะเห็นไหม ถ้าเรากดปุ่มในนะครับ ก็คือจะเป็นการปรับขึ้น ถ้าเรากดปุ่มนอก ก็จะเป็นการปรับลง ซึ่งต้องขอบอกว่า มันทำให้คุณสบายขึ้นครับ เพราะว่าด้วยพอตัวเราเอนลงไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันต้อง support ขึ้นมาถึงต้นขาแบบเนี้ยก็จะทำให้เวลาเราเดินทางไกลหรือว่าเราปรับแบบถอยหลังสบายๆนะครับ ก็สามารถทำได้นี่เห็นไหม เนี่ย โอ้โหคือที่เหลือเลยนะ แต่ว่าการจะให้เขากลับเป็นตำแหน่งเดิมเนี่ยเราอาจจะต้องใช้การปรับไฟฟ้าตรงนี้แทนนะครับ คือพอเขาปรับเป็น relax แล้วนะ อันนี้ก็คือสุดแล้วนะครับในการปรับเอนของผู้นั่งตอน2นะครับ ใจอ่ะ ผม คือเขาก็มีการปรับพับเบาะให้มันแฟลตไปโดยการกดคีย์ฟังก์ชันของ ผู้นั่งอยู่แล้วนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ให้เบาะทั้งตอน2ตอน3เนี่ยมันแฟลตไปเพื่อที่เราจะวางพวกเตียงนอนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ประมาณนี้โอเค นะนี่แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งหลังเบาะเพื่อนๆก็จะเห็นนี่มีสัญลักษณ์โลโก้ตัว H นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นที่แขวนของทั้ง2ตำแหน่งเลย รวมทั้งมี USB Type C ครับ คือคันนี้เป็นรถที่มีช่อง USB ทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับ ข้างเบาะทางด้านหน้า ทางด้านหลังตอน 3 ก็มีให้เช่นเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูเนาะ ช่องแอร์ก็เหมือนกันครับ ด้วยความที่รถส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็น ช่องแอร์อยู่บริเวณโครงเสา B อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ เนี่ยคันนี้มีมาให้นะมันไม่ได้เป็นเกะกะ เพราะว่าตรงกลางเขาเน้นเรื่อง ที่เก็บสัมภาระที่เก็บของนะครับ เพราะว่าไอ้กล่องตรงกลางเนี่ย ผู้โดยสารตอนหน้าเปิดได้ ผู้โดยสารตอน 2 ก็เปิดได้เช่นเดียวกันเพียงแค่กดปุ่มทางด้านหลังแล้วก็เปิดขึ้นได้เลยนะฮะแล้วก็มีลิ้นชักตรงเนี้ย ปึ๊บออกมาตรงนี้อีกนะครับ รายละเอียดคือเยอะมากจริง แล้วก็ กระจกครับด้วยความที่ตัวรถมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม ภายในนี่กระจกผู้นั่งตอน 2 คือ ใหญ่แล้วก็กว้างครับทำให้เวลาเราเดินทางไกลมันไม่รู้สึกอ้วกนะแล้วก็เขามีม่านมาให้ ก็เต็มๆเหมือนกันนะนี่เป็นม่านแบบแมนนวลนะครับคือเต็มบานเลยทำให้เวลาเรานั่งไปเนี่ย ก็สุนทรีแล้วก็ไม่ร้อนนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะมีตัว Panoramic มีม่านให้นะฮะอันนี้ตอนนี้เราปิดม่านอยู่นะครับแต่ว่าการเปิดปิดม่านเนี่ยอาจจะต้อง อิงจากผู้โดยสารตอนหน้านะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมชอบเลยคือถ้าเพื่อนเพื่อนซื้อตัว Prestige นะครับเพื่อนๆจะได้กระจก Privacy ทั้งผู้นั่งตอน 2 แล้วก็ตอน 3ถึงแม้ว่าเรายังไม่ติดฟิล์มนะครับก็จะดูเลยว่าเข้มเพราะว่ามัน ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ เผื่อบางคนเอาไปใช้เป็นรถครอบครัวมีลูกเล็กคุณแม่ให้นมหรือเราอยากจะทำกิจกรรมอะไรทางด้านในเนี่ยก็ทำได้นะครับโดยที่คนข้างนอกไม่เห็นเนาะและยิ่งเราติดฟิล์มเข้าไป โอ้โห แบบแน่นอนนะนี่เห็นปะงานวัสดุคือเขาทำรายละเอียดมาแน่นแล้วก็เรียบร้อยมากๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกมือจงมือจับหรือเนี่ยใช้ดีไซน์ลายไม้ของเขานะครับรวมทั้งครับเขาชูเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีที่วางแก้ว16ตำแหน่งใช่ไหม แค่ฝั่งเดียวเพื่อนๆดูดิมีที่วางแก้ว2ตำแหน่ง และตรงด้านล่างเนี่ยก็มีให้อีกนะครับแล้วก็ แต่ที่น่าเสียดายอีกนิดหนึ่งคือผู้นั่งตอนหลังนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ที่ล็อกประตูมานะครับเป็นสวิตช์เนี่ยไม่มีจะมีเฉพาะผู้นั่งตอนหน้า2ฝั่ง นะครับมีเฉพาะตัวเบาะ เป่าลมร้อนคือใจจริงอ่ะอยากให้เป่าลมเย็นมาจะดีกว่าเนาะแล้วก็ปุ่มกระจกออโต้ทั้ง4บานเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมผมวางโทรศัพท์ไว้นะครับมันใช้ได้จริงนะ แล้วก็แต่ถ้าเพื่อนๆรำคาญเสียงแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยก็หาแผ่นยางอะไรมาใส่ทางด้านในก็จะเรียบร้อยแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนแล้วนะ อันเนี้ยเขาใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยมีที่มือจงมือจับมีไฟแสงสีขาวให้มีที่แขวนเสื้อให้นะครับทั้งสองฝั่งคือเหมือนกันหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูผู้นั่งตอน3กันว่าจะ work ขนาดไหนนะ อันเนี้ยแต่ที่จริงอ่ะเวลาเราปรับเลื่อนถอยหลังมันเลื่อนได้เยอะนะเผื่อบางคนเนี่ยอยากจะได้รถไซส์ใหญ่ครับแต่ ไม่ได้ต้องการผู้นั่งตอน3เราก็ปรับเลื่อนมาแบบนี้แล้วก็ปรับเอนเอาโอ้โหสบายแน่นอนนะไปดูผู้นั่งตอน3กัน เนี่ยแล้วผมอยากจะบอกเลยว่าพอเป็นรถที่มีช่องตรงกลางเพราะว่าไอ้ปุ่ม ปรับ เลื่อนหน้าถอยหลังเนี่ยหรือ One Touch นะครับมันไม่ได้สามารถขณะใช้ได้ขณะตัวรถเนี่ย กำลังขับอยู่ได้ใช่ไหมครับเขาก็มีตรงกลางครับให้เราสามารถ walk through ไปถึงด้านหลังได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแบบ uncut นะ <laughs> เนี่ย เห็นไหมผมก้าวขนาดผมตัวใหญ่แบบเนี้ย ผมยังไปได้อย่างแบบ สบายเลยเพื่อนๆดูดินะ ก็จะให้ดูว่า เป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวขอปรับตัวกล้อง นี่ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า นี่ อันนี้จะเป็นผู้นั่งตอนหลังนะครับ เนี่ย อันนี้คือผมดัน เบาะมาสุดนะเมื่อกี้เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าผมดันเบาะมาสุดนะครับการที่เนี่ยมันจะมีปุ่ม key function อยู่ข้างบนนะครับไม่สามารถกดได้ขณะตัวรถกำลังขับขี่นะฮะเราต้องใช้วิธีเลื่อนจากเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วไปได้ แต่ว่าผมอยากจะนั่งให้ดูว่าเนี่ย ข้อดีของการมีช่องให้เรา walk through ได้แบบนี้ เห็นไหมเราวางขาได้นะครับแล้วก็ขามันอาจจะติดอยู่สักนิดนึงให้เขาเลื่อนไปให้ Position รถคันนี้มันนั่งได้ทั้ง 6 คน ผมว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เขาใส่ใจรายละเอียดสำหรับคนนั่งตอน 3 จริง ๆ จังๆเลยนะ เขาจะเป็นแค่แบบเบาะไซส์ใหญ่ 2 ตำแหน่งทางด้านหลัง รวมทั้งครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มแอร์นี่กดแล้วสวิตช์ติดเพื่อนๆจะเห็นแสงสีฟ้าใช่ไหมซึ่ง ผู้นั่งตอน 2 ไม่มีนะในการปรับความแรงหรือว่าปรับ ความแรงของพัดลมเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยผู้นั่งตอน 2 ไม่มีผู้นั่งตอน 2 ต้องอิงจากทางด้านหน้านะแต่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถหมุนเพื่อเพิ่มหรือลดแรงลมได้ หรือจะเปิดหรือจะปิดได้เช่นเดียวกัน มีช่องแอร์ให้ มีช่อง USB Type C ให้ ทั้งสองฝั่งมีให้นะครับผมแต่ว่าเฉพาะการปรับพัดลมหรือว่าเปิดปิดเนี่ยจะอยู่ฝั่งตอนขวาเท่านั้นเองนะครับ และที่เด่นเลยคือเพื่อนๆดูดิ ช่องกระจกทางด้านหลังเนี่ยคือไซส์ใหญ่ แล้วที่เขาชูไว้เลยว่า ด้วยความรถทรงกล่องท้ายไม่สวยแบบนี้ แต่เขาคำนึงถึงประโยชน์ครับในการที่เราใช้งานแล้วก็ใส่ใจถึงคนนั่งตอน 3 แบบนี้นั่นเองครับ เห็นไหมดู headroom ผมดิ เหลือแบบนี้เลยอ่ะเราลองปรับเบาะขึ้นมา นี่เห็นไหม มันนั่งได้นะมันนั่งได้จริงนะ <laughs> ดู headroom เหลือแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหม แล้วผมนั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าผู้นั่งตอน 3 เนี่ย การดีไซน์ของตัวรถทรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับพีระมิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเรานั่งผู้โดยสารตอนสุดท้ายตอน 3 นะครับ ตำแหน่งการนั่งเนี่ยมันจะไม่ตรงเสมอกันกับคนทางด้านหน้า เพื่อให้เห็นทัศนวิสัยกระจกทางด้านหน้านั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ของผู้นั่งทุกตำแหน่งแบบนี้เลย แล้วผมต้องขอบอกว่า feeling ของตัวเบาะผิวสัมผัส คือทำมาดีครับ มีความนุ่มนวล ถึงแม้ว่าตอนนี้เรานั่งอยู่บนซุ้มล้อนะ เสียง แรงสั่นสะเทือนมันอาจจะ เด้งๆมากกว่าผู้นั่งตอน 2 หรือตอน 1 ก็ตามนะครับ แต่แบบเนี้ยผมว่ากำลังโอเคเลยไม่ได้แบบ รุนแรงแล้วก็ต้องขอบอกว่าการเก็บเสียงเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยนะ โห การปรับจูนช่วงล่างครั้งเนี้ย ประโยชน์มันมาถึงผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะ <laughs> มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ แต่ว่าการปรับเอนของตัวเบาะเนี่ยเพื่อนๆต้องคลำหาสายที่อยู่ตรงไหล่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ในการปรับดึงขึ้น แล้วก็ปรับเอนอึ๊บ นี่ มันได้แค่พับอ่ะอันนี้1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ อีกทีหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วแบบนี้นั่นเองครับ ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวพี่สินใส่เกียร์ P อยู่อะเอ้ยใส่เกียร์ P อยู่อ่ะผมลองกดดู เห็นไหม พอใส่เกียร์ P ปุ๊บกดได้เลย เห็นปะมันก็จะเป็นการปรับพับเบาะแล้วนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองนี่ เราก็เลื่อนอ๋อ ต้องปรับเอนจากคนข้างหน้านะ ไม่เป็นไร ถือว่าแบบเนี้ยเขาใส่ใจในรายละเอียดทุกตำแหน่งจริงๆอย่างที่ผมว่าไปนะครับ อย่างอื่นก็โอเค เนี่ยงานการประกอบข้างบนนะครับ ไม่ใช่ผ้านะ feeling เหมือนแบบพวก สักหลาด Alcantara เนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็การเก็บงานประกอบ แต่มันก็มีคนคอมเมนต์นะว่าแบบว่าโครงเสาซีมันใหญ่ขนาดนี้ แต่เอาจริงๆนะ ผมมานั่งแล้วผมไม่ได้รู้สึกอึดอัดถึงตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าอย่างที่ผมบอกกระจกมันบานใหญ่มากจริง ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามช่อง Wongautocar ด้วยนะครับ ผมขอบคุณที่ support กันขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไงถ้ามี ลองเรื่องระยะทางหรือว่าอัตราสิ้นเปลืองจริงจังเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะยืมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เรามาทดสอบ feeling การนั่งขับขี่ แล้วก็ handling ต่างๆของตัวรถรายละเอียดของตัวรถ ในหลากหลายแบบนะครับว่ามันน่าใช้แล้วก็น่าสนใจกับราคาเริ่มต้น 1.599 จนถึง 1.749 นะลองไปสัมผัสลองไปนั่งกันดูว่า ผมว่าหลายๆคนชอบในงบไม่เกิน 1.8 ล้านนะ โอเคเดี๋ยวนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย